สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมนะคะ แก๊งรถ Isuzu Mu-X นั่นเองนะคะ มีหลาย ๆ คันที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ ใครที่หารถใช้งานอยู่เป็นรถเจ็ดที่นั่ง วันนี้เก๋พามาดูเป็นแก๊งเลยนะคะ อยู่ที่สาขาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรถที่น่าใช้กันนะคะสำหรับเจ็ดที่นั่งของ Isuzu นะคะเป็นรุ่น Mu-X นั่นเองนะคะ รุ่น Mu-X นะคะจะมีเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Navi นะคะ ที่จอดเรียงกันอยู่นี้นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X เป็นเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะหนึ่งเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ ใช้กันยาวๆเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วล็อตนี้นะเป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะคะ รถหน่วยงานข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้วเขาใช้งานน้อยดูแลตลอดเลย มี warranty นะคะ ให้ดูได้เลยว่ารถคันนี้มีการเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ รถทุกคันไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะเพชรยนต์เขาไม่ทำให้เสียเสียชื่อเสียงแน่นอนนะคะ เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาดูแต่ละคันเลยนะคะ ว่าจะมีคันไหนที่ถูกใจลูกค้านะคะ บางท่านอาจจะมองเรื่องเรื่องของเลขทะเบียนนะคะ ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูคันแรกกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu Mu-X นะคะ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Navi นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน นะจ๊ะ เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน เป็นรถหน่วยงานนะจ๊ะ ใครที่สนใจสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ แรงเหลือๆแน่นอนนะคะ คันนี้แรงเหลือๆแน่นอน แล้วเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ด้านใน นี่นะคะ คุมโทนด้วยสีเบจนะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งนะ ได้รถเจ็ดที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มีคอนโซลด้านหน้ากว้างขวาง เก๋ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบรถครอบครัวนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ คันนี้เขาได้เป็น push start มีแผนที่นำทางด้วยนะ คันนี้เป็นรุ่น Navi นะคะ นี่นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ใครชอบคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูห้องผู้โดยสาร ก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ คุมโทนด้วยสีเบจเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะ แล้วก็ด้านล่างเขาจะมีที่เสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ เบาะด้านหลังเขาพับเบาะไว้นะคะสำหรับวางข้าววางของได้นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะจำเลขทะเบียนไว้นะคะเผื่อชอบนะอ่ามาดูกันต่อนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu Mu-X เช่นกันนะคะ ได้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะบางท่านนะคะ อาจจะงงว่าราคาเท่ากันเลย ทุกอย่างเหมือนกัน ตอนนี้มาแข่งกันที่เลขไมล์และคันเมื่อกี้ราคาเท่ากันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับเก้าพัน นะ แต่คันนี้นะคะ ราคาเท่ากันและเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ใครที่คว้าเลขไมล์น้อยๆกว่าก็ถือว่าชนะนะเก๋ว่าประมาณนั้นนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวกันเลย ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจยังไงกับเลขทะเบียนนี้นะคะ สามแปดเจ็ดศูนย์ นี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ทุกคันรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือเลขไมล์กับราคานะคะ คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษนะ ได้ส่วนลดหมื่นหนึ่งไปเลยนะ คันนี้นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น Mu-X สามจุดศูนย์ Navi เช่นกันนะคะ ปี สองพันสิบแปด แล้วก็จะเป็นรถหน่วยงานทั้งหมดนะคะ คันนี้ก็ประหยัดลงหมื่นหนึ่งแต่เลขไมล์ไม่ห่างกันเยอะนะคะ เลขไมล์แค่แสนห้านะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยๆไปนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ กว้างขวาง เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ รูปลักษณ์เหมือนกันอย่างที่เก๋แจ้งนะคะ จะต่างกันที่เลขไมล์กับราคาแค่นั้นนะคะ คันนี้ได้ push start มาด้วย คือลูกค้าขาก่อนรับรถเก๋ทำสปาด้านนอกด้านในให้นะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะจ๊ะ นี่นะคะเบาะที่ยังไม่ได้ไม่ได้พับลงนะคะ กว้างขวางมาก เป็นรถน่าใช้มากๆเลยนะสำหรับ Isuzu Mu-X นะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัว สำหรับครอบครัวนะคะ แล้วให้ความกว้างขวางมากๆนะคะ ใครที่สนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเลขทะเบียน สองสี่หกห้า นะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนสี่นะจ๊ะ ได้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Navi เช่นกันนะคะ ใครชอบเลขไมล์น้อยๆนะคะ เลือกได้นะคะ มาเลือกดูรถได้นะคะ มาดูโครงสร้างรถกันนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ได้ปี สองพันสิบแปด เช่นกัน แต่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ คันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะคะ ถ้าสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ แจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เลขไมล์แสนห้ารถปี สองพันสิบแปด เช่นกัน คันนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขทะเบียน สามแปดเจ็ดแปด นี่เลยเลขสวยนะ เลขสวยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้เจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวนะคะ ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน รถทุกคันนะคะ ตอนนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ มาดูรถได้นะคะ แล้วก็ยังมีศูนย์ไทยพัฒน์ด้วยนะ ลูกค้าสามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะ มาดูกันต่อสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเลขไมล์แสนสอง ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์นี้นะคะแสนสองนะคะแล้วก็เลขทะเบียนเจ็ดหกสามหนึ่งนี้นะคะราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นรถเดียวกันนะคะเป็นรถที่รถรถเขาเรียกว่ารถปลดระวางนะคะนำมาตอนนั้นประมาณสามสิบคันได้ตอนนี้เหลือประมาณนี้นะคะขายดีมากนะคะรุ่นนี้แล้วคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะได้รถปี สองพันสิบแปด เช่นกันราคาขายนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครสนใจรถเจ็ดที่นั่งนะคะรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาประหยัดแล้วก็น่าใช้งานเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะเกดแนะนำให้ใช้เลยสำหรับ Isuzu Mu-X นะคะรุ่น สามจุดศูนย์ Navi ทั้งหมดนี้นะคะทั้งแก๊งเลยนะคะเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะใครสนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะมาหาเกดที่เพชรยนต์ได้นะสาขาสุวินทวงศ์อยู่ติดริมถนนสุวินทวงศ์เลยนะคะมาง่ายๆเลยนะคะแล้วรถทั้งหมดนี้สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะคะปรึกษากันซื้อรถกับเกดได้เลยไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะปรึกษากันได้เลยนะคะที่นี่มีแต่บริการด้วยใจทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆมาให้ชมกัน รถทุกคันสวยทุกคันแน่นอนนะคะแล้วก็โครงสร้างเดิมแล้วรถนี้เป็นรถหน่วยงานอย่างที่เกดแจ้งนะคะเลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะถ้าสนใจอยากได้เลขทะเบียนไหนคันไหนถูกโฉลกนะคะจิ้มมาได้เลยนะคะหรือว่ามาชมรถตัวจริงมาดูห้องเครื่องยนต์ก่อนมาทดลองขับก่อนได้เลยนะคะยังไม่ซื้อไม่ว่าไม่ว่ากันนะคะแต่ลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนได้รถกลับบ้านกันแน่นอนนะคะท่านไหนสนใจรีบทักหาเกดด่วนได้เลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะเราพร้อมขายให้ลูกค้าเลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะสนใจคันไหนรุ่นไหนรีบทักหาเกดได้เลยนะคะมาซื้อรถมือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะที่เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะมีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยมั่นใจได้นะคะไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะคะสนใจก็รีบทักหาเกดโทรหาเกดได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะวันนี้เก๋ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า